อันนี้ครับสำหรับท่านที่เป็น FC สายรถบ้านนะ คือท่านอาจจะไม่ได้ชอบรถที่ความหวือหวา เรื่องรูปลักษณ์ภายนอกหรือเครื่องยนต์ ท่านอาจจะชอบรถที่ เหมือนรถเดิมให้มากที่สุด ใช้งานในชีวิตประจำวันให้น้อยที่สุดอะไรอย่างเงี้ย คือ ท่านอยากได้รถแบบนี้ ผมว่าคันนี้ก็น่าสนใจนะครับ คือเห็นจากรูปนะ ก็คันนี้คือ Honda Accord ปลาวาฬครับ ปลาวาฬปี 2004 นะฮะ เกียร์ออโต้ตัวท็อปของเขาแหละครับ เครื่อง 2.4 ลิตรนะครับ ใหญ่บิ๊กเบิ้ม รุ่นนี้ก็ยังเห็นวิ่งกันอยู่เต็มถนนนะครับ ด้วยความที่เครื่องมันใหญ่มันโต ราคามือสองมันก็เลยหล่นฮวบฮาบนะครับ แต่สำหรับท่านที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ Accord ก็รู้อยู่แล้ว รุ่นนี้บอดี้นี้นะ เหมือนตาเพชรอะ ลากไปอีก 10 ปีก็มีคนใช้นะครับ ดูดิ ภายนอกภายในเนี่ย มันยังไม่ตกเทรนด์อะมันยังอยู่กับยุคสมัยนี้ได้อย่างสบายๆนะครับ รุ่นนี้ผมเห็นคันที่เขาเอามาแต่งกันหล่อๆ มันก็หล่อจริงๆนะ มันยังยืนเทียบชั้นกับรถใหม่ๆยี่ห้ออื่นได้อยู่เลยอะนะครับ ตัวนี้ ถ้าในแง่เศรษฐกิจก็จะติดแค่ว่าเครื่องมันโต ไม่อยากสู้เรื่องค่าน้ำมันหรือเปล่า แต่ถ้าค่า maintenance ครับบำรุงรักษาไม่ได้แพงอยู่แล้วครับ Honda แบกไหวอยู่แล้วนะครับ คันนี้น้ำมันล้วนด้วยครับ รถแบบนี้เกรดแบบนี้ ถ้าไม่หลอกกันไม่โกหกกันนะครับ โลกยุคใหม่แล้วนะครับ ค้าขายไม่ต้องหลอกลวง เดี๋ยวนั่นเอง นี่ ดูอย่างนี้นะ แสดงว่าเจ้าของอ่ะ ผมเดาว่าคันนี้ดีไม่ดีมือหนึ่งมาหรือเปล่า เบสมันนะเขาไม่ได้ติดแก๊ส เพราะงั้นคนใช้ต้องมีตังค์มากพอระดับหนึ่ง 2 เข้าศูนย์ตลอดเวลานะครับ 3 ดูแลบำรุงรักษาในมาตรฐานที่มันควรจะเป็น เพราะงั้นผมเชื่อนะครับว่าคันนี้ ประเมินโดยส่วนตัวนะครับ คันนี้น่าสนใจใช้ได้ เหลือแต่องค์ประกอบอื่นๆแล้วครับ ราคาเท่านั้นแหละ อะไรก็แล้วแต่สุดท้ายมันจะมาหาความจริงหามูลค่าที่แท้จริงก็ต้องเบสของราคามันทั้งนั้นเราไปดูราคานะ ปั๊บ Honda Accord 2004 ราคา 159,000 บาท 159,000 บาทนะครับ Accord ปลาวาฬปี 2004 คันนี้นะครับ เลขไมล์ไม่รู้ อย่างอื่นไม่รู้ มีแต่รูปให้ดูนะครับ ก็ ราคากลางๆครับ ราคากลางๆ ราคานี้ มีอยู่ในเกือบทุกตัวของ Accord ปลาวาฬนะ ราคายังไม่ลง ยังไม่ลง ยังไม่ถึงจุด ต่ำสุด ยังไม่ถึงจุดที่ติดฟลอร์ คันนี้มีข้อดีเอกลักษณ์ผมว่ามันเป็นรถเดิมจริง สภาพเดิมๆทั้งคัน นะครับถ้าชอบแบบนี้ ก็ไปติดต่อเจ้าของเขาได้ตามลิงก์ด้านล่างนะครับตามลิงก์ด้านล่าง เจอเจ้าของตัวจริงเขานัดดูรถกันซะให้ดีครับ พูดจาตกลงอะไรกันซะเรียบร้อยขอให้โชคดีกับรถคันนี้นะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้เลยรถดีๆมีมาเป็นประจำแน่นอนครับ